สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กำลังจะพาคุณสามีไปออกรถใหม่นะคะ ไปดูกันค่ะ อืมอันนี้ทางไปโชว์รูมค่ะทุกคนนะคะ โชว์รูมรถที่เราจองไว้
ให้เขาล้างอยู่
อ๋อกำลังกำลังให้เขาเตรียมเช็ดถูดูดฝุ่นอะไรไว้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ให้เขาล้างให้เขาเช็ดถูไว้เรียบร้อยแล้ว ใช่ใช่นัดรับเย็นนี้
เออนัดรับเย็นนี้วันวันนี้ก็คือเลิกงามยามดี
เพราะว่าเราไม่ วันศุกร์เลยศุกร์
เลิก เลิกดีเลิกออกรถวันศุกร์นะคะวันศุกร์สบาย
ศุกร์สบาย
เลิกออกรถ อันนี้ทางทางไปโชว์รูมค่ะทุกคนนะคะ
แต่ทำไมมันดูเละๆอย่างนี้วะทาง
อืมเออ ออกรถใหม่แล้วรถใหม่
อุตส่าห์ล้างให้เขาล้างอะไรไว้อย่างดีเลย
ใช่ รถใหม่ต้องมาเจอสภาพถนนแบบนี้เหรอ
แย่เลยนะ
แย่เลยนะเนี่ย
แต่เขาอาจจะทำถนนเผื่อรถเราได้วิ่งสะดวกเนาะ
ใช่ใช่
เราก็ต้องใช้ทางนี้อยู่แล้ว
อืม
ความจำเป็น
อ้าว ไปดูด้วยกันค่ะทุกคนว่าเขาเรียกอะไรนะ ไปออกรถใช่ไหม
อ่าไปรับรถไปรับรถ
เออไปรับรถเนี่ย รถที่เราจะไปรับมาวันนี้น่ะ มันสวยไหมนะคะ
ผ่านมาดูตอนเที่ยงแล้วมันยังไม่เรียบร้อยให้เขาทำเพิ่ม
อ๋อมาดูตอนตอนตอนนี้กำลังกำลังกำลังให้เขาตกแต่งใช่ไหมคะมี
ตอนก่อนเที่ยงอ่ะ ให้เขาเพิ่มเติมบางส่วน
มีตกแต่งเพิ่มเติมเพิ่ม
ไม่ถูกใจอ่ะตอนแรกมาดูแล้วบอกว่าให้เขาทำให้หน่อยเขาก็ยังทำไม่เสร็จนะก็เลยให้เขาปรับปรุงอีกนิดนึง
เออ อ๋อปรับปรุงอีกนิดนึง เพิ่มสเกิร์ตอย่างเงี้ยเหรอ
เก็บสีเก็บอะไรเออเก็บสีเก็บอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เก็บสีเพิ่มสเกิร์ต เขาแถมไหมสเกิร์ตอ่ะ
ไหน เห็นว่ามันทางมันไม่ค่อยดีก็เลยบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งติด
เออเออ
รอติดทีหลัง
พวกเฟิร์มฟิล์มอะไรไม่ต้องติดใช่ไหม
อืมอืมรอก่อน
เออ ถึงโชว์รูมแล้ว
ระวังนะข้างๆระวังนะ
โอเค ไป ไหนคุณจองคันไหนไว้ นำสิ นำไป
พอถูกใจไปได้ก็ยัง
อันนี้อู่รถนะคะ โชว์รูมรถ นี่มีหลายคันเลยค่ะ คันนี้ใช่ไหม
นี่แหละเปิดประทุน
<laughs> เปิดประทุน อืม
เปิดประทุนเปิดประทุน
นี่รถเปิดประทุนค่ะ มาออกรถให้คุณสามีนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหม สีน้ำเงิน น้ำเงินแดงค่ะทุกคนนะคะ สวยเลย โอ้มีรีโมทคอนโทรลด้วยใช่ไหม
มีล็อกสตาร์ทในมือเลยครับ
อ่าอ่าไหนไหนไหนลองกดสตาร์ทสิคะ อ่า เห็นไหมมีรีโมทด้วย สตาร์ทมือค่ะทุกคน สตาร์ทรีโมทค่ะ เอาลองดับสิคะดับ เห็นไหมทันสมัยไหม <laughs> รถนี่ทันสมัยมาก ๆ เลย รถเปิดประทุน สตาร์ทด้วยรีโมทค่ะ ปิดเปิดด้วยรีโมทค่ะ รถของคุณสามีค่ะ มาออกรถให้คุณสามีค่ะวันนี้ <laughs>
ไปควบคุมเครื่องมัน
อันนี้คันนี้ขี่ได้เฉพาะในบริเวณสวนเท่านั้นนะคะ
ก้อนหนานี่เพิ่นให้ผมมาครับ
ที่สวนนาลุงเบนเท่านั้นค่ะทุกคน
ครับ เพราะว่าเป็นไปควบคุมเครื่องนะครับอย่างเช่นว่าถ้าพวกเขามีเด็กมีคู่มือสิครับถ้าเขาจะไปต่อทะเบียนนะครับ
อ๋อใบใบควบคุม ค่ะ
ครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องพวกไล่ฟ้านพวกอย่างนะครับ
อ๋อ คู่มืออยู่ไสบัดที่นี่
มันบ่มีนะครับมันมันจะเป็นใบควบคุมเครื่องซื่อครับ ที่มันเป็นหมายเลขเครื่อง
อ๋อ
เพราะว่ามันจะ
อย่าเป็นเครื่องสำหรับการเกษตร
แม่นครับ มันจะเน้นมาข้างกล้องเลยครับว่าใช้ในการเกษตรนะครับ คือเขาไปเฮ็ดรถมันมีเกียร์ถอยของมันพร้อมเลยครับ
อ๋อ อ๋อมีเกียร์ถอยด้วยเหรออ่ะอ่ะลองลองลองขับเดินหน้าแล้วก็ถอยให้ดูหน่อยอ่ะสตาร์ทนั่นหลังจากอ่าสตาร์ทด้วยรีโมทแล้วเราก็เดินหน้าค่ะอ่าเดินหน้า
ในตัวมันเลยครับ เลี้ยวทั้งหน้าครับ ครับ
ไป
ไม่ได้ถอยครับ
โน่นโน่นโน่นไปทางโน้นไปทางโน้นมันมีเกียร์ถอยพร้อม
เพราะว่า
อันนี้เกียร์ถอย <laughs>
ไฟถอยนี่ผมไฟถอยผมต่อขึ้นนี่ครับนี่ไฟถอยครับ
เออ มีไฟถอยด้วย
แค่นั้นครับ
<laughs>
ไฟหลังไฟหลังครับอยู่ไปทางหลังอีกที่จะเป็นเกียร์นี่ครับ
อืม
ครับครับ
มีไฟถอยด้วยค่ะ เห็นไหมเออ อันนี้เดินหน้าเดินหน้า อ่า เกียร์ถอยค่ะ เกียร์ถอย
ตาแม่นอะไร
เห็นไหมทันสมัยมากนะคะ ไหนไหนไหนขอยืมรีโมทหน่อยค่ะ <laughs> รีโมทไหนไหนต้องกดปิด อ่ะ นี่รีโมทค่ะ
อัน อันกดปิดจะเป็นรูปคลายล็อกกุญแจนะครับ
โอเค
อันนี้ล็อกรถครับ
โอเคอ่ะ
อันนี้สตาร์ทรถจะกดสองเกียร์ครับ
โอเค อ่ะ กดปิด
บ่ดีเลยนี่บ่ดังรัง
ชึบ นานกดปิดแล้วค่ะ
บ่ดีครับบ่ดีบ่ดังบ่แปดบ่หยัง
คือคือสตาร์ทสตาร์ทรถนี่ก็คือตรงกระดิ่งใช่ไหมคะ
เป็นซาเล้งเฮียก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้มันดัง
สตาร์ทรถนี่คือ
ถ้าบ่เบาตัวนี้แม่
สตาร์ทรถลูกฟ้าผ่าครับ กดสองเกียร์ครับ
รูปรูปฟ้าผ่าตรงนี้เนาะฟ้าผ่านี่สองเทือ
ครับ กดสองเกียร์ครับ ครับ
แล้วก็ไอ้ล็อกรถ
ย่ำดับรถก็คลายล็อกกุญแจนะครับ ลูกคลายล็อกกุญแจครับ
เอ่อดับรถคลายล็อก บัดที่นี่ล็อกรถนี่ก็คือตัวล็อกเนาะ
แม่นครับ
โอเค มีรีโมทคอนโทรลให้พร้อมค่ะทุกคน <laughs> ทันสมัยมากอะเดี๋ยวจะลองลองกดฟ้าผ่าสองครั้งนะคะ
ลองกดเบิ่งครับ ลองกันนะลองกดกันนะ กดลูกฟ้าผ่าครับกดสองเกียร์ครับ
กดเปิด
ถ้าเขาถ้าเขาสตาร์ทรีโมทกระดับรีโมทครับอันเขาเอากุญแจเปิดปุ๊บสตาร์ทมือก็ต้องดับกุญแจครับ
นาน อ่า โอเค อ่า ทีนี้ปิดค่ะ ปิดปิดปิดนาน ปิดแล้ว <laughs> มาแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คนได้รถใหม่ไปแล้วค่ะ ขับกลับบ้านเลยค่ะทุกคน รถใหม่ <laughs> มาแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้ว
ถอยจอดครับถอยจอด
เออ ถอยจอด อ่ะ ถอยจอด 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 <laughs> โอเค
มาฐานมาฐาน
<laughs> มาตรฐานค่ะ มาตรฐานเห็นไหมเอ่อ
เดี๋ยวว่างครับ
กลับถึงบ้านค่ะทุกคน เข้าเกียร์ว่าง
เสร็จแล้วก็
ใช่ไหมอ่ะ ใช้รีโมท
กุญแจครับรีโมทครับ
เออ รีโมทดับ ดับ ดับเครื่องสิคะ อ่า
จับที่ไหนนะจำไม่ได้แล้ว
อ่า ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ตัวปลดล็อก นาน โอเค
โอ้โห
ถึงที่จอดเรียบร้อยค่ะ
มันสตาร์ทติดจริงเปล่าวะกลับถึงบ้านแล้วลูก
อ่า อ่า ตรงนี้ สตาร์ทตรง เออ โอเค นั่นเห็นไหม สตาร์ทแล้ว อ่า ดับค่ะ นาน <laughs> รถใหม่ของเราค่ะ
มาทาน สตาร์ทมือนะครับรีโมทนะครับรีโมทสตาร์ทเลย
<laughs>
มีล็อกกันขโมยด้วยนะครับ
<laughs> อ่า ถ้า เห็นไหมเออเสียงอ่าอ่าอ่าไหนไหนไหนล็อกการขโมย
นี่ล็อกกันขโมยนะ สมมติว่าถ้ามีคนมาจับครับ
<laughs> มีการขโมยด้วย มีการขโมย น่าน เห็นไหม มีการขโมยด้วยค่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
นั่น
<laughs>
มาตรฐาน
มาตรฐาน มาตรฐานสุดยอด
ราคา
หนึ่ง
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
พัน เก้าสิบเก้าบาท
ครับ
ค่ะ
เป็นพาหนะ
อืม
วิ่งในสวน เพราะเอารถใหญ่วิ่งเข้าไปก็ทางเละ
โอเค เออก็ใช้ตัวนี้นะคะ
เสียหายนะครับเข้าไปเข้ามายากนะครับ
ใช้งานในสวนค่ะ สำหรับใช้งานในสวนเป็นรถของคุณสามี ใช้งานในสวน
ประจำตำแหน่ง
<laughs> รถประจำตำแหน่ง เอ่อ ออฟฟิศอันกว้างใหญ่ไพศาลของคุณสามีนะคะ
ประจำตำแหน่งคนสวนครับ
คลิปคลิปที่ผ่านมานะคะ พี่น้องก็ได้เห็นออฟฟิศของเพื่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ซื้อรถประจำตำแหน่ง ให้เพื่อนเรียบร้อยค่ะ ทุกคน <laughs> เยี่ยม